สวัสดีครับ จากร้าน Sriracha Callsign นะครับ ต่อจากกรณีเมื่อกี้นะครับที่ แจ้งคุยกับพี่แล้วผมแจ้งว่าช่องมันคลาดเคลื่อนช่องมันหายไปนะครับ อย่างแรกเลยอยากให้ reset ก่อนนะพี่วิธีการ reset นะครับ ก็คือปิดเครื่องก่อนนะครับบิด volume ปิดเครื่องก่อนปั๊บ เสร็จแล้วเรากดปุ่มนี่ดูที่นิ้วโป้งข้างซ้ายผมนะครับ ปุ่ม sharp นะครับ นะหรือคำว่า REV นะกดค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็ดูที่นิ้วชี้ข้างซ้ายนี้นะครับ เป็นกดปุ่ม PTT ปุ่มกดพูดนั่นแหละ กดไว้นะครับ กด 2 ปุ่มเนี้ยค้างไว้แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ ยังกดค้างไว้อยู่นะครับพอมีขึ้นคำว่า reset เนี่ยแล้วเราค่อยปล่อยมือออกนะครับ ถ้ายังไม่ขึ้น reset เนี่ยก็ให้เราทำใหม่จนกว่าจะขึ้นคำว่า reset นะครับ แล้วก็ เลื่อนซ้ายขวาเนี่ยกดโอเคก่อน กดโอเค เสร็จแล้วมันจะถามว่าจะ reset VFO หรือว่าจะ full เลยนะครับ ก็ให้เราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ยนะครับ ให้มาที่คำว่า full เลยนะครับ แล้วก็โอเค ครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง ทีเนี้ยพอ reset ปุ๊บเนี่ย มันก็ควรจะต้อง มีอย่างนี้ละเนี่ย เลขสามารถเลือก 001 003 ได้แล้ว นะครับทีนี้ถ้าเลือกช่องที่ต้องการได้แล้วก็ตั้งโทนได้เลยนะครับ ผมก็ต่อวิธีตั้งโทนไปเลยแล้วกันนะ ก็ให้กดเมนูนะครับ เมนูตามด้วยเลข 6 ตัวนี้ปุ๊บ จะมีคำว่า off กระพริบอยู่ข้างหน้าเป็นตัว C แบบนี้นะครับ โหมดที่ 17 ประมาณนี้ ถ้าเห็นหน้าตาอย่างนี้ก็คือว่าเข้าถูกโหมดนะครับ แล้วก็กดดอกจัน โทษทีหลุดนะครับ เอาใหม่นะครับ เมนู เลข 6 นะครับ แล้วก็กดดอกจัน2ทีนะครับ กดอีกทีนึงนี่จนกว่าจะเจอคำนี้นะครับ DT นี่นะครับ หรือว่าเริ่มต้นที่ D017N นะครับ ให้เราเลื่อน นะครับ ให้เราเลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนซ้ายหรือเลื่อนขวาก็ได้ครับ เลื่อนทีละครั้งเนี่ยแหละ เลื่อนไปจนกว่าจะเจอโทนที่ต้องการจะใช้นะครับ ในกรณีของพี่ที่ถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้นะคือ 465 นะครับ ก็กดโอเคไป นะพอโอเคเสร็จปุ๊บ ก็อันนี้ถือว่าเสร็จละ กด PTT ออกมาก็ได้ กดปุ่มเนี้ย กดปุ่มพูดออกมาปุ๊บ ถ้าติดคำว่า DT บนหน้าจอก็ถือว่าเสร็จแล้วครับ แต่ถ้าผมจำเลขโทนผิดเนี่ย พี่ก็ไปปรับตั้งเอาเองนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ